ว้าวว้าว วันนี้เราจะมากินกุ้งกันนะครับท่านผู้ชม กุ้งตัวเล็กนิดเดียว เราจะเอาไปขยายให้มันตัวใหญ่กันนะครับ นี่ไงครับ บ่อน้ำขยายส่วน เราจะมาตัดกุ้งแล้วก็จะทำการเอาไม้เสียบไปทอดให้เพื่อนให้มันหิวนะครับ อันนี้ อันนี้ เออ กินไหม 1 บาทซื้อได้ปะ ไม่ได้ เอานี่ไป โอ้ น้อยจังอะ แต่ไม่เป็นไร แดกได้ น่าอร่อยจังเลยอ่ะ พลิกด้านหน่อย โอเค มันกลางป่าเยอะชิบหายเลย แดกก็แดกกันได้ ไม่มีแดกแล้ว ประเทศไทย อุ้ย ไอ้ดุ่มขอไตหน่อย ไตเด็ก ไตเด็ก เฮีย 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 เฮ้ย ไตเด็กน่าจะอร่อยเลย แล้วมึงก็งำ ไอ้เหี้ย ของบี ไตเด็ก ขอซื้อด้วยราคา 1 บาท เอาไปแค่นี้เลย เอาไปแค่นี้แหละไอ้หนู โอ้ ทำไมได้แค่นี้อะลุง ไม่เป็นไร ทำไมหมูกูมันชิ้นแปลกไปวะ ไม่เป็นไร ทอดเป็นตะเกียบก็ได้ น่าจะอร่อยเลยอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ย หมูดำหมดแล้ว กูจะเป็นมะเร็งไหมเนี่ย แดกไป กูจะไม่เป็นมะเร็ง ดูเป็นแทน โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ตัง เอาว่ะ เราจะได้แดกว่ะ โอ้ เราซื้อหอยมาจากร้านแค่ 1 บาท เราจะมาทอดกินนะครับ โอ้ ดูดิ เฮ้ย หน้าตาจะอร่อยมากเลย โอ้ ใส่ซอสหน่อย ปรุงรส แล้วจะก้อนกัน ขอขึ้น ไม่ได้ ขอหน่อย ขอหน่อยเถอะ ตัวนี้ตัวเดียวเอาไป โอ้ ทำไมได้แค่ตัวเดียว Mister Krabs Mister Krabs ขยายส่วน บ่อน้ำขยายส่วน นี่ไงกลายเป็นปูปลาร้าจ้า แถมต้มมาให้ด้วยแล้วนะ ประเด็นนะ อู้ ใส่ส้ม ใส่ชีส ใส่อะไร โอ้โห โอ้ย เออ วิ่งพุ่ง
把肚皮给我。
ขอไตหน่อย ไม่ได้ไต แต่ได้
那你就慢慢跟我处吧，
เสร็จคืออัด
处不好自己找
หมด กัดก็ หมุน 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 พวกนี้โครโนจะเกิดอะ โกโก้โก ขอซื้อปลาหมึก 1 บาทหน่อย ไม่ได้ ไม่ได้ แค่นี้ไป พอแล้วครับ โอเค ซอสหม่าล่าต้ม ขอซื้อ 1 บาทหน่อย ขอซื้อที่กัน 1 บาท ขอซื้อ 2 บาท เจ๊แค่เนี่ย อุ้ย ยิ้มใส่ แกเก็บพริกใส่มะนาว ใส่พริกใส่เนื้อของเรา โอ้โห โอ้โห ก็ไปสิ ได้ ครั้งนั้นมึงทำกูเป็นมะเร็งนะ บ้านเป็นปลาหมึกปีศาจ โอ้ เก็บกระดูกแกะฟันมา เอาไปล้างสะอาด เอาขึ้นมา สาม สอง หนึ่ง จบคลิป มึงไม่ต้องดูกูแดกหรอก หิวตอนกลางคืนไปซะไอ้พวกโง่